สวัสดีค่ะ โอ้ลืมใส่แมส <laughs> มา gardening อีกแล้ว มาซื้อผักนะคะ
Mm-mm.
ต้องสแกนก่อนเข้านะคะ ไปซื้อเม็ดผักกันที่รัก โอ้เดี๋ยว ต้นนี้ก็สวยแท้ ดูสิคะ เหมือนทาสีไว้เลย <laughs> งามหาย อืม
Kill the slugs that want to eat your
อ๋อ อันนี้เอาไปโรยไม่ให้หอยทากกินผักเรานะคะ
babies.
อุปกรณ์ อืม อยากได้อันนี้สักอันหนึ่งจังเลย โอ้ย expensive Darling what's this called ต้นอะไรนะคะเนี่ย เออ แปลกดีเนาะ สีหมอกหมอก อืม เขาอ่านว่าชื่ออะไร สิบแปดดอล ต้นไม้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ อืม โซนนี้ก็จะเป็นดอกไม้ทั้งหมด อยู่กับดอกไม้พืชผักสวนครัวทีไรนี่ สดชื่นนะจ๊ะเนาะ มะเขือเทศแพงเนาะแปดดอลพะนะ แพงดาลิง
Well,
ตอนนี้ <laughs> ได้สุกินีสอง ต้น
look at these tomato plants. They look
ดูพระสามร้อยห้าสิบดอล บูดา สามร้อยห้าสิบดอลตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่เนาะ ดอกนี้สวยๆนะคะ สีแดงแรงฤทธิ์มากเลย งามงาม ตัวนี้ยังคืองามแต่จ้า สิบแปดดอล เรามาถึงบ้านแล้วเด้อจ้าเด้อ นี่ละของที่ได้มื้อนี้จ้าบ่หลายจักเม็ด <laughs> มีถุงดินแล้วก็ผักสองสามอย่าง สกินี่เอาเบิดจากบาทถังอันนี้ก็ ยี่สิบสองดอลซื้อมาสามถังจ้า นี่เบิดไปเท่าไรนี่ เอาก็บ่บอกหยัง How how much we spend today, darling? Why in here they not say anything?
Five dollars.
One twenty five dollar ร้อยยี่สิบห้าดอล
เสร็จละ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไปลูกไปค้นเขาสวน ไปกามนี่ไงแบกเลยเอือ พ่วนอ่ะ
Quick, quick! Now, now!
มาหอดสวนแล้วเนาะจ้าเนาะ มื้อเช้าทิพถางป่าหม่องนี้นะจ้า ตัดต้นไม้ออกเลย โล่งเลยจ้า ตัดนี่ออก ยัดเขาไปทิมทางคุณ ถอนออกไปสัน ตามตามเลย อันนี้แร่ที่เท่าใหญ่ขึ้นมาจักน้อยแล้ว รู้สึกว่ามันจะที่เกินไปเนาะ สงสัยสิได้ลกออกนะจ๊ะ ทั้งบ้าน เหมือนฝนจะตกเลย ต้นผักซี่เฮากะ เริ่มออกแล้วเนาะจ้าเนาะระวัง จักผักซี่ให้จักหญ้าบุนี่ ร่วมกันเบิดเลย ทางนี้ก็จะเป็นแครอท baby carrot เนาะจ้า คิดว่านี่ก็สิเทิงหญ้าเทิงแครอทเราจะปนกันนี่ เบิ่งบ่ออกเลย <laughs> เอาไว้มุมปุ่นเลยลูก มุมทางปุ่นเฮาสิเฮ็ดเป็นหม่องสวนน้อยๆถ้าลูกๆมานั่งเล่น <laughs> นี่ เฮาจะปลูกผักปลูกดอกไม้อยู่นำหมู่นี้แน่น้อยหนึ่งนะจ๊ะเนาะ พ่อไปนี่กิบ บ้านเบิดดีจ้ะ สวัสดีจ้ามื้อนี้เฮาก็สิมาปลูกผักกาดแก้วเนาะแม่นอยู่ มาเลย ปลูกมุมนี้เลยจ้ะ นั่งเลยนั่งเลย ปลูก สิได้กินบ่เนาะ สาม อย่างละสามต้น จักได้กินบ่ได้กินกับมักปลูกนะจ๊ะ อยู่กับต้นไม้นี่ สำบาย รีแลกซ์ มีสามอันมาทางนี้ นี่ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต้องหดน้ำมัน มาจากถอนหญ้า ถอนหญ้าปลูกซุกินี่ หกหก มันเป็นเนินเขากับเฮ็ดเป็นขั้นๆเนาะเนาะ มีแต่หิน วันนี้เฮาก็สิมาปลูกซุกินี่นะจ๊ะ ต้นละสองดอลห้าสิบพุ่นนี่ เหน็บไว้ในใส่กันเลย สิได้กินบ่ อันนี้น้ำมาหดบาดนี้ เอาละจ้ามื้อนี้ทิพย์กะสิพอส่ำนี้ก่อนเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็สิบ่ายสามแล้วทิพย์ก็สิไปอาบน้ำเตรียมตัวไปเฮ็ดงานต่อมื้อนี้เข้างานตอนค่ำเนาะจ้ะ เดี๋ยวจังใดก็พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะสวัสดีจ้า ไปแล้วบาย